สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแอปพลิเคชันที่ผู้กองเอ็มเจ้าของสถิติบินไกลที่สุดในไทยเลือกใช้ มีแอปอะไรบ้าง จะใช้งานอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
ครับผม
ครับ
อันนี้เราก็จะมาสอบถามนะครับว่าวิธีวางแผนการบินระยะไกลๆนี่วางแผนการบินยังไงนะครับ เห็นพี่เขาว่าต้องใช้แอปพลิเคชันเนาะ
ครับ
อ่าแอปพลิเคชันด้วยครับมามาจับเพราะว่าทุกอย่างต้องให้แอปคำนวณให้เนาะ
ก็
ก็จะง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ครับมันก็มีข้อมูลเยอะแยะมากมายครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้
โอเคเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับพี่เขาใช้แอปอะไรครับ
ครับให้เป็นประโยชน์ครับ ก็ ก็โดยรวมแล้วก็จะมีอยู่สามแอปที่ใช้หลักๆครับก็จะมี
เนี่ย ครับผม
พี พี จี นี่ตัวนี้นำทาง
อ่า พี พีจี
ก็
ครับนำทาง
ครับราคาก็ไม่เท่าไหร่ก็ใช้ มือถือเราได้อันที่สองคือ
ครับ
Rainy ก็ดูฝน
ดูฝนครับ
ตามทางก็ต้องดูตลอดครับอันนี้ก็ดูลมครับ Windy
อืม ดูลมครับ Windy App
ก็ดูลมก็วางแผนลมตามตามลมว่า ทิศทางไหนทางไหนครับ
อ่าอย่างแรกถ้าเกิดเราจะเดินทางไกลๆต้องเข้าแอปไหนก่อน
ครับก็ประมาณนี้ ก็ต้องดู
ดูลมก่อน
ลมก่อนครับดูลมก่อนครับว่า
อ่า
ว่าจุดที่เราอยู่อยากไปเนี่ยสองจุดเนี่ยลมมันวันนั้นมันลักษณะยังไง
ลม อือฮึ
นะครับก็เลื่อนดูเลื่อนดูทิศทางลมถ้าหากเป็น ทวนลมแล้วก็แนะนำว่าไม่ควรบินครับเพราะว่าเราเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่า
อ่าฮะ
ลมมันจะแรงขนาดไหน
อ่า
ครับแล้วเวลาที่เราไปเนี่ยพอลมแรงเนี่ยน้ำมันที่เราคำนวณมาเนี่ยไม่พอ
ไม่พอเนาะ
ครับเพราะว่ามันก็ต้องสู้กับลมไปเรื่อยระยะทางที่ได้มันก็การเดินทางแบบนี้ถามว่าเดินทางได้ไหมก็ได้ครับแต่มันก็ไม่ควรแต่ถ้า
อือฮึ อือฮึ
ที่ดีก็คือไปตามทิศทางลมลมส่งเพราะว่าร่มร่มบินเรามัน
ลมส่ง
อากาศยานบินได้ครับแต่ก็ความเร็วมันก็ไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ถ้ามีลมช่วยมันก็จะไปได้ไกลขึ้นได้เห็นอะไร
อือฮึ
หลายอย่างขึ้นครับครับประมาณนี้
โอเคครับ ถ้าเกิดเรามองเนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องปักหมุดไว้ประมาณสมมุติว่า
นะครับ ครับ
ยังไงครับ ตรงนี้
ก็
ต้องบินแบบขวางไปก่อนแล้วก็ให้มันแบบตามที่สุดเท่าที่จะตามได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ดูตามชั่วโมงเลยว่าชั่วโมงนี้ ที่เราอยู่ตรงนี้มันจะลมจะไปทิศทางไหน
อ่าอ่าอ่า
ครับลมจะไปทิศทางไหนแล้วก็ต้องคำนวณไปเรื่อย
ครับ
นะครับคำนวณแต่ว่าอันนี้คำนวณเสร็จก็ ทำเป็นแผนไว้ในใจต่อมา
อ่าทำเป็นแผนไว้ในใจครับ
พอบินบินเสร็จทำเป็นแผนเสร็จก็เราก็มาลงปักหมุด
อืมของแอปอะไรครับทีนี้
ครับ ปักหมุดในแอปอันนี้แอปที่ใช้การง่ายพี่ๆร่มบินหลายคนก็ใช้กันนะครับ
อื
แอปนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับแต่ว่า <laughs> แต่ว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ครับก็ไม่ต้องไปซื้อ
ม ครับ
จี พี เอส ตัวแพงๆ
อ่า
นะครับใช้ มือถือเราได้นะครับก็จะปักหมุดสมมุติว่าเราอยากจะไป
ครับ
ต่อมา
Add ได้
ไปอุดรอ่ะสมมติจะเข้าอุดรครับแล้วก็ปักหมุดได้
อา อืม ปักหมุดได้
ปักหมุดใหม่เสร็จแล้วก็พอปักหมุดเสร็จก็ไปแก้เปลี่ยนใหม่เป็นอุดรนะครับ
อาอุดรครับ
อุดรเอาไว้จะได้ง่ายต่อการหานะครับแล้วก็เราเวลาเราจะไปก็กดปุ๊บเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นระยะทางให้ว่าเก้าสิบสี่กิโลบินมุมสามหนึ่งแปด
อือฮึ อุดร อา อา
องศาก็จะหมุนไปหมุนหมุนหัว
ครับๆ ๆ ๆ
อันนี้ไปนะครับแล้วก็เวลาศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราบินเนี่ยมันจะคำนวณให้เราเลยว่ากี่นาทีความเร็วเท่านี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยกี่นาทีมันจะไปถึง
อือฮึ อา ๆ อ้อครับ
มันจะคำนวณให้เราเราวางแผนได้ง่ายครับวางแผนได้ง่ายตรงนี้แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นระยะทางครับ distance ระยะทางที่เราบ
ครับ อือฮึ อา ที่เรา บิน
ินมาครับก็
ครับได้กี่กิโลแล้ว
ครับใช่ก็จะไม่ไม่ใช่การกระจัดแต่ว่าจะเป็นระยะทางที่จริงที่บินกับร่มเลยต่อมาก็จะเป็นเวลาครับเวลาที่คำนวณแต่เวลานี้กดถ้ากดอีกทีนึงก็จะเป็นเวลาพระอาทิตย์ตกดินด้วยเวลาเราบินตอนเย็นครับ
จริง อา อา ครับ ๆ
เราบินตอนเย็นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าพระอาทิตย์ตก สิบแปด สามสิบเก้า นะเราจะกลับมาสนามทันไหม
อา ๆๆ อา
นะหรือวางแผนการบินได้อีกนะครับ
ครับ
ต่อมาก็ตัวนี้ก็จะบอกน้ำมันนะครับน้ำมันน้ำมันก็จะจะมีให้ให้ป้อนข้อมูลเข้าไปว่าเครื่องเราเนี่ย
ครับ อา
ใช้น้ำมัน
ชั่วโมงละกี่ลิตร
หนึ่งชั่วโมงละกี่ลิตรอ่าเราก็บรรจุข้อมูลเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ใช้ง่ายๆแค่
อา ครับ เติมเท่าไร
เติมเท่าไหร่สมมุติ
กรอกเท่านั้น
อ่าของผมอ่าห้าลิตรต่อชั่วโมงที่บินมานะครับเมื่อกี้ห้าลิตรต่อชั่วโมงก็จะอยู่
อา เติมไปหกลิตร
ใช่ก็จะอยู่ที่หกลิตร
อือ หนึ่ง ชั่วโมง สิบสองนาที
หนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีเขาจะคำนวณให้เลย
อาโอเคครับแจ๋วดี
นะครับมันก็ง่ายเราไม่ต้องไป <laughs> นั้นมาตัวนี้ก็จะเป็นความสูงนะครับความสูงก็จะวัดจากระดับน้ำทะเล
อาๆ น้ำทะเล
ใช่ครับตัวนี้มุมบิน
ครับ
ตัวนี้ก็สถานะบอกว่าบินอยู่หรือว่า ready to take off ก็พร้อมบินถ้าถ้าบินก็จะขึ้นอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ก็จะบอกความเร็วความเร็วอันนี้ความเร็วสูงสุด
อา ครับ พร้อม สพร้อมบิน ครับ อืมเร็วเท่าไร อา เร็วสูงสุดเท่าไร
นะสูงสุดเขาจะจำไว้นะครับ
มีสูงสุด มีเฉลี่ยมี
เฉลี่ยแล้วก็ปัจจุบัน
ปัจจุบันโอเคครับสาม
ครับมีสามอย่างครับ
อย่าง
ตัวนี้ก็จะเป็น Vario
ครับ
ที่บอก
บอกอัตรายก
อัตรายกแล้วก็อัตรา
อัตราร่วง
ร่วงใช่ครับก็จะมีประมาณนี้ครับประมาณนี้
อาๆๆครับผม อันนี้แรง จี เนาะ
ครับก็อันนี้ก็จะสามารถเปิดดูได้ข้อมูลที่เราบินมา
อาเนี่ยครับ
tracking ตัวนี้ก็ detail
อา ดูได้หมดเลย
ตัวนี้นี่ครับ
นี่ที่เราบินมา ที่เราวางแผนปักหมุด ปักหมุดไว้อา
ใช่ครับนี่ครับที่อันนี้เส้นทางที่เราบินจริง
ครับ
ครับอันนี้จากนครราชสีมาบินมาตัวนี้จะไปหลบฝนอยู่หน่อยนึง
อืม อืม ๆ ไปหลบฝนครับ
<laughs> ครับแล้วก็เข้ามาถึงเขื่อนลำปาวนะครับสะพานเทพก็จะอันนี้จะระบุ
อ้อ ครับ วันที่
วันที่ขึ้น
เวลา
เวลา landing นี่มันไม่ได้บอกเลยเพราะว่าเวลาเกิน
ครับผมนี่สปีดสูงสุดครับ เก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เก้าสิบสอง
อื้อฮือ
ครับ
เฉลี่ย หกสิบเก้าจุดสอง
ครับ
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 เนี่ยครับ บอกหมดเลยครับ
ระยะทาง
ระยะทาง สองร้อยหกสิบ กิโลครับ เนี่ยครับ
ครับ
ไม่ได้โกหกนะครับเนี่ย ดูเลยครับ
ครับ
อ่า
ก็จะอยู่ในข้อมูลนี้หมด
อยู่ในข้อมูลหมดเลยครับ
น้ำมันก็จะตรงกันจะตรงกันครับ สิบเก้าลิตร
อ่าสิบเก้าจุดสาม ลิตรครับหมดไปครับเนี่ยฮะ
ครับใช่ใช่
ดูครับแล้วนี่ฮะ
ครับ
แผนที่ไม่ได้เป็นรถวิ่งนะครับ ดูครับ บินไม่ได้ผ่านถนนนะครับ เนี่ยฮะ
บินบินผ่านไม่ได้ครับไกลครับตอนนี้รถยังมาไม่ถึงเลยครับ
เนี่ยบินผ่านไม่ได้เนาะไกล
ตอนนี้
รถตัวนี้ยังมาไม่ถึงเนาะ <laughs> รู้สึกว่าจะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ใช่
รถน่าจะห่างเราน่าจะประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้เนาะ
ไกลมากเลยครับตอนนี้เรามาถึงก่อนครับ
โอ้โห โอเคครับทีนี้เอาอีกแอปหนึ่งแล้วครับแอปฝน
เรามาถึงก่อน อีกแอปหนึ่งที่จำเป็นเวลาบินไกลๆนะครับแอปฝนเนี่ย Rainy มันก็มีหลายตัวครับแต่ว่าผมผมเลือกใช้ตัวนี้
อ่าแอปนี้แอปฝน ครับ โอเคครับ
ตัวนี้แต่ว่ามันจะโหลดข้อมูลช้านิดนึง ตัวนี้ก็จะบอกข้อมูลฝนก็มีพี่ๆหลายคนใช้กันอยู่ครับ
อ่า
ก็ก็ไม่ไม่มีก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
ครับ โอเค
นะครับ ก็โหลดก็ใช้ก็จะบอก
อ่า
เอ่อฝนตกตรงไหนบ้างครับ
ฝนตกตรงไหนบ้าง
ใช่ครับประมาณนี้
เราจะบินหลบตรงไหนได้บ้างอ่า
ใช่ครับ พอหลบอาจจะหลบพอหรือเปล่า <laughs> ครับ
อ่า โอเคครับ
ก็ก็เป็นงานอดิเรกหนึ่งที่สนุกครับสนุกก็
อืม
ก็วางแผนเยอะๆมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่คลายเครียดได้หลังจากที่เราทำงานนะครับอาจารย์
อ่า สุดยอดเลยนะครับ
<laughs> ครับ
อ่า ขอบคุณมากๆครับพี่
ครับ
ผู้กองเอ็มนะครับที่ให้ข้อมูลครับ
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับ